เค้กวันเกิด 8 ชั้น ก้อนนี้เป็นงานวันเกิดและงานส่งมอบรถโรลส์รอยซ์ค่ะ โจทย์ก้อนนี้เป็นธีมสีดำทองสไตล์ luxury นะคะ งานนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ ด้วยเวลาที่กระชั้นชิดและเค้กที่ชั้นสูงมากชูการีเลยได้แบ่งเค้กเป็น 2 ส่วนค่ะ แต่จะทำให้ไม่หลุดธีมเลยคือจะคงคอนเซปต์ด้วยสีทองในทุกๆชั้น เค้กตรงพื้นที่โล่งๆเนี่ยก็จะแต่งเสริมด้วยลาย matrix ค่ะทั้งสองส่วนเลยออกแนวเท่ๆหน่อย แล้วก็จะทำตัวแต่งเค้กรถโรลอยไปวางบนเค้กด้วยนะคะตามมาด้วยเค้กชั้นที่ 2 นะคะ คลุมน้ำตาลฟองดองสีดำแล้วก็แต่งด้วยลาย matrix สีทองให้เข้าธีมกันเลยค่ะ ตัวปั้นก็ทำตามแบบที่ลูกค้าให้มาเลย เจ้าของวันเกิดเป็นไทยฮ่องกงนะคะ พูดได้หลายภาษามากหล่อมากด้วย ติดป้ายที่ลูกค้าให้มาแต่งขอบสีทอง แล้วก็แต่งพวกเม็ดมุกนะคะ ให้เขาเข้าธีมกัน จากนั้นก็เดินทางนะคะนำเค้กไปประกอบชั้นในงาน เค้กออกมาสมบูรณ์แบบเรียบร้อยมาก งานยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ ส่วนรถโรลส์รอยซ์ที่ชูการีปั้นมาเหมือนสีรถจริงมาก ขอบคุณที่ให้ชูการีได้เป็นส่วนหนึ่งในวันพิเศษแบบนี้นะคะ